สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมินดี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะครูอ้อนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ปรับ LOOKS ปลุกความสำเร็จค่ะ เดี๋ยววันนี้คุยเรื่องอะไรดีมินดี้
ค่ะ มินดี้กำลังจะบอกว่าช่วงเนี้ยสถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลงเยอะ
ใช
คราวเนี้ย่เรากำลังจะข้ามปีละ มินดี้ก็เลยคิดว่าการส่งรอยยิ้มต้อนรับปีใหม่เพื่อให้กำลังใจ ต้อนรับปี 2564 เนี่ย
อืม
ควรจะมี mindset ยังไงดีคะอาจารย์
ก็ไม่ต้องคิดเรื่องอะไรเลยนะจริงๆเราจะอยู่กับชีวิตเราเนี่ยมันจะอยู่กับการเปลี่ยนแปลงที่มินดี้บอกนะคะอย่างเช่นสมมติว่าอ่ะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมีไปสอนไม่ใช่อาทิตย์หน้าอีก 2-3 วันจะมีไปสอนโทรศัพท์มาบอกว่า
เซิล
อาจารย์ตกลงขอเลื่อนไปก่อนนะครับหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แต่ถ้าเราอะรู้สึกแย่คือเราไปอิงกับตรงเนี้ย
อืม อืม
มันก็จะทำให้เราไม่มีความสุขแต่ถ้าเราเปลี่ยนแปลงเหรอดีเหมือนกัน
เออ
คือเราอย่าไปคิดมากเราได้พัก
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะได้เดี๋ยวจะจัดห้องบางมุมที่เราอยากทำคือชีวิตเรามีหลายอย่างที่เราทำอ่ะมันตรงนี้มันไม่ได้ก็วางไว้ก่อน
อืม อืม
เดี๋ยวไปทำอย่างอื่นเพราะฉะนั้นวิธี mindset ก็คือ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
แต่เรามีอย่างอื่นทำ
หาอย่างอื่นทำ
แล้วเราก็มีอย่างอื่นทำที่ทำแล้วเรารู้สึกว่ามันดี
ค่ะ
แต่ถ้าจิตที่เราไปบอกว่าแย่เนาะไม่ได้เนาะไม่ดีเนาะ ซวยจริงๆว่ะ
อืม
mindset แบบนี้เอาออกไปเลยค่ะ
คืออย่าเพิ่งโทษเรื่องราวที่เป็นบริบทอยู่รอบๆตัวเรา
ใช่หรือ
เพราะมันก็อาจเกิดขึ้นได้
ใช่หรือบางทีแบบเงี้ยอันนี้ปีนี้ชงนี่มาแม่
อ่า
ชงแล้วบอกอ่ะไหนว่าเราก็ชง คือปีหน้าชงอีกเหรอหรืออะไรเงี้ยแต่เราไม่ได้คิดตรงนั้นเลยแล้วมีคนบอกว่าให้ไปไหว้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ไปเราก็ถือว่าเราก็นับถือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ โลกนี้ก็เป็นธรรมชาติเนาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เรียนรู้มันก็มีทุกสรรพสิ่งย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเราก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับการเปลี่ยนแปลงแบบนี้
ค่ะ
นะคะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องธรรมดาชีวิตคือการเรียนรู้นี่คือ
ใช่
mindset แบบนี้ที่เราต้องคิดโอ้เราได้ประสบการณ์อย่างนึงเนาะเหมือนเราคิดให้คิดแบบนี้ค่ะเหมือนเราอยู่ใน
ใช่ค่ะ
reality game อะค่ะ
อุ๊ยอันนี้ชอบอ่ะ
ที่แบบว่าเอ้ยมันท้าทายเราเนาะมัน
รับบท
กำลังเปลี่ยนเราก็
รับบทเป็นผู้รอดตลอดเวลา
ถูก ใช่แล้วเราจะอยู่กับมันยังไงแต่ถ้าเราไปโฟกัสว่า
อ่า เสร็จ ใช่
เฮ้ย100 ล้านที่เราคาดไว้ตายแล้วเราไม่ได้อย่างเงี้ย
ทุกทุกใช่
แต่ถ้าเราคิดว่า
แค่คิดก็เริ่มทุก
เอ้ยเหมือนเบื้องบนหย่อนโจทย์ลงมาโยนโจทย์ลงมาเลยว่า
ค่ะ
โยนความท้าทายลงมาว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนกันขนาดเนี้ยเราจะทำยังไง
อืม
บางคนตอนนี้แทบจะทุกคนมัน set zero นะคะ
ใช่ค่ะอาจารย์
แล้วเราจะทำยังไง set zero บางคนก็ซวยแล้วแต่เราเฮ้ย set zero แล้วเฮ้ยตอนนี้เราก็มีสิทธิ์ที่
อืม
จะแบบว่าก้าวเข้าสู่
ดึงศักยภาพบางอย่างออกมา
ใช่อย่างเราทำคลิปเนี้ย คนจะดูหรือไม่ดู เรา วางไว้อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แต่ถือว่าเราได้แบ่งปันความรู้บางอย่างแบ่งปั
นำเสนอ
นประสบการณ์แบ่งปันวิธีคิดบางอย่างแล้วถ้าวันหนึ่งคนเขาจูน
ประสบการณ์
พอดีกับเราอะค่ะ เขาก็จะได้ชมคลิปนี้
ใ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แต่พอทำก้าวอันนี้สมมติแบบปีนี้ปุ๊บเราจะขยับตัวเองไปทำอีกเรื่องอีกเป้าหมายหนึ่งมันเหมือนเราได้พัฒนาตัวเองตลอดเวลา
ใช่ จริง แต่สิ่งที่สำคัญทุกครั้งที่เราได้เรียนรู้เราเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างสมมติแค่อัดคลิปเนี่ย
ค่ะ
มุมกล้อง
ใช่แสง
แสง ทุกอันมันคือการเรียนรู้
เสียง ทุกวันเปลี่ยนหมดเลยค่ะ
ใช่เพื่อนบางคนบอกว่าเธอจะทำอย่างนี้ทำไมเธอจะทำเพื่ออะไรอย่างเงี้ยคือไอ้วิธีการคิดแบบนี้บางทีมันเครียดไปแต่ถ้าเราคิดว่าทุกสิ่ง
สบายสบาย
มันคือการเรียนรู้แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องวางเป้าหมายนะคะแต่เป้าหมายของเราเนี่ยมันก็ต้องเมื่อมีอะไรมาเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราก็อย่าไปทุกข์กับมัน
ใช่ค่ะอาจารย์
นะถือว่าเป็นความท้าทายก็ mindset ง่ายๆแบบนี้ค่ะ
ค่ะ นะคะหวังว่าคลิปของเราจะทำให้ทุกคนมีรอยยิ้มต้อนรับปี 2564 ด้วยกันนะคะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะที่ช่วยกดติดตามค่ะ
กดไลค์กดแชร์เราด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ